สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับ jade เช่นเคยครับ ผมเป็นเจ้าของช่องนะครับที่ชื่อว่า CEONOI100M นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจที่ชื่อ jade เลือดสาดมาร์เก็ตติ้งนะครับซึ่งช่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกทำออกมาเพื่อช่วยคนที่กำลังจะหารายได้ออนไลน์นะครับเป็นหลัก ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผมเน้นนะครับในการทำคลิปที่สอนฟรีสำหรับเบื้องต้นของคนที่อยากจะขายของบน Shopee ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะขายของบน Shopee แล้วอยากจะเรียนรู้ฟรีๆ คุณสามารถที่จะกดติดตามช่องหรือกดสั่นกระดิ่งไว้ในช่อง YouTube ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะพูดกันนะครับก็ต่อจากเรื่องของเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการตั้งราคานะครับแต่ว่าในเรื่องของการตั้งราคาคลิปเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงว่าการที่เราขายของใน Shopee เนี่ยจะโดนค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นปัญหาหลายๆคนที่หลายๆคนสงสัยเลยครับว่าการขายสินค้าบน Shopee เนี่ยมันจะโดนค่าธรรมเนียมอะไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเคยขายฟรีเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบัน Shopee ก็เหมือนห้างห้างหนึ่งบนออนไลน์แปลว่าเวลาที่เราจะเอาสินค้ามาขายเนี่ยคุณลงขายไม่เสียเงินนะครับใช้คำว่าคุณลงขายไม่เสียเงินแต่ถ้าเกิดคุณขายสินค้าชิ้นนั้นได้แล้วคุณจะเริ่มเสียเงินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาแกะให้ดูทุกอย่างว่าเวลาที่คุณจะขายสินค้าบนนี้คุณจะเสียค่าธรรมเนียมอะไรบ้างเรามาเริ่มดูกันครับโอเคครับถ้าเราอยากรู้กันแล้วเนี่ยว่าการขายใน Shopee เราต้องเสียค่าอะไรกันบ้างก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าค่าใช้จ่ายที่เราขายใน Shopee เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองก้อนหลักๆสองก้อนหลักๆนะครับสองก้อนหลักๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสองก้อนหลักๆก็คือก้อนแรกเราเรียกว่าค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมนี่คือก้อนหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องเสียนะครับและก้อนที่สองนะครับเราเรียกว่าค่าส่งเสริมการขายส่งเสริมการขายหรือเรียกว่าค่าแคมเปญนั่นเองนะครับค่าธรรมเนียมนะครับในที่นี้มันจะถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับซึ่งถ้าให้ผมแบ่งใหญ่ๆเนี่ยจะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับอันแรกนะครับผมใช้คำว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมการทำธุรกรรมคืออะไรครับการทำธุรกรรมก็คือเวลาที่ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินนะครับมาซื้อสินค้าของเราเช่นจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับก็ Shopee จะเป็นตัวกลางรับเงินให้เราก่อนแล้วค่อยเอาเงินเนี้ยส่งมาให้เราทีหลังหลังจากที่ลูกค้ารับสินค้าหรือกดรับตรวจสอบสินค้าแล้วนะครับเนื่องจาก Shopee เป็นตัวกลาง Shopee ก็จะคิดค่าบริการในการรับเงินที่เป็นตัวกลางเนี่ยให้เราด้วยนะครับนั่นแหละเขาจะคิดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าการทำธุรกรรมเนี่ยทางการเงินนะครับทางการเงินเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลายๆอย่างนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปก็จะแบ่งออกไปตามรูปแบบของการที่คนซื้อจ่ายเงินให้เรานะครับก็จะมีอะไรบ้างเช่น ซี โอ ดี นะครับหรือว่าเก็บเงินปลายทางนะครับเช่นจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับผ่านบัตรเครดิตนะครับแล้วก็จ่ายผ่าน Shopee Pay Wallet นะครับ Shopee Pay Wallet นะเห็นไหมครับสามอย่างละแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเป็นผ่าน S Pay Later เรียกได้ว่าไม่ว่าลูกค้าจะจ่ายเงินแบบไหนเราโดนแน่ๆครับ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ คุณต้องโดนนะครับ คิดเข้าไปเลยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ หนีไม่ได้ หนีไม่พ้นถ้าจะขายที่นี่ โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น add on เราใช้คำว่า add on แปลว่าจะเสียหรือไม่เสียก็ได้นะครับ จะเรียกว่าค่าการทำธุรกรรมทางการเงิน แบบบวกด้วยบวกผ่อนชำระเนี่ยบวกแบบผ่อนชำระนึกออกไหมครับ คือบางคนเราขายสินค้าเนี่ยที่ราคาค่อนข้างสูง เช่นแอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับจะให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายผ่านบัตรเครดิตรูดเต็มปื๊ดแบบนี้ก็ไม่มีเงินนะครับ โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้ถูกไหมเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดร้านไหนเนี่ยขายสินค้าราคาแพงลูกค้าตัดสินใจลำบากเนาะก็สามารถที่จะโทรหา Shopee กรอกแบบฟอร์ม แล้วก็เปิดบริการแบบผ่อนชำระได้ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณเปิดบริการแบบผ่อนชำระเนี่ยคุณต้องเสียค่าบริการเพิ่มขึ้นนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวกขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าใครที่ใช้ใช้แบบผ่อนชำระด้วยรวมๆกันจะโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วในจุดนี้นะครับจะโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในจุดนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นอันสุดท้ายเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมการขายครับค่าธรรมเนียมการขายค่าธรรมเนียมการขายเราก็งงเอ๊ะค่าธรรมเนียมการขายคืออะไรคืออย่างนี้ครับค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยจะเป็นสำหรับร้าน Official เท่านั้นหรือเราเรียกว่า Shopee Mall ใครที่ขายอยู่ใน Shopee Mall ที่เป็นแถบสีแดงๆเข้มนะครับเขาก็จะถือว่าเป็นร้านที่เป็นทางการนะครับซึ่งใครที่ขายอยู่ในร้าน Shopee Mall เนี่ยแม้ว่าจะขายสินค้าเหมือนกันแต่ถ้าเราเปิดเป็น Official นะครับเป็นร้าน Mall เราจะโดนค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับเขาจะแบ่งว่าเราขายอะไรอ่าว่าเราขายอะไร ถ้าเป็นหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์เราเรียกกันสั้นๆว่า อี แอล นะครับเขาจะคิดเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นหมวดหมู่อื่นๆอื่นๆนะครับอื่นๆที่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะคิดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้พี่ทำไมคิดเยอะขนาดนั้นคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้าน mall ขายสินค้าก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกับร้านที่คนธรรมดาทั่วไปขายหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับเปิดหน้าห้างซึ่งเป็นคนละโซนกันโซนนี้อาจจะเป็น Emporium Paragon อีกโซนนึงอาจจะเป็นโซนที่แบบขายของใช้ทั่วๆไปแม้ว่าของจะเหมือนกันนะแต่พอคุณขึ้นห้างที่มันแบบในโซนที่มันดูแพงพรีเมียมแล้วก็เหมือนกับคัดมาแล้วว่าตรงนี้เป็นของแท้แน่นอนคุณจะโดนอันนี้ชาร์จเข้าไปเพิ่มทันทีนะครับนึกออกไหมแต่จริงๆถามว่าคุณจำเป็นต้องเปิดเป็น Official Mall ไหมก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดคุณเปิดมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่คุณต้องแบกรับมากกว่าร้านธรรมดาอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะไปซื้อแพมเพิร์สจากร้าน Official ร้านหนึ่งแปลว่าถ้าเกิดเราซื้อจากร้านธรรมดาเขาอาจจะเสียแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับเพราะว่าแพมเพิร์สคงไม่มีใครเปิดผ่อนชำระแน่ๆแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อจาก Official Store ที่ขายแพมเพิร์สเขาจะโดน สองเปอร์เซ็นต์ และโดนค่าอื่นๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแปลว่าในสิ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องดูว่าเราจะเป็น mall ดีไหมคนที่เป็น mall ก็อาจจะมี ข้อได้เปรียบมากกว่าคนอื่นๆคือความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือสำหรับในแง่คนซื้อเนี่ยก็จะมีโค้ดส่วนลดสำหรับ mall ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีอาจจะเยอะกว่าร้านปกติด้วยซ้ำนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ขอขยายความคำว่าอิเล็กทรอนิกส์ สามเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ต้องขยายความคำว่าร้านค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งนะครับ ร้านค้าประเภทที่ขายสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวหลายคนจะงงว่า เอ๊ะ แล้วอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเขามีคำจำกัดความไว้ให้ครับว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันควรจะรวมอะไรบ้างนะครับ นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขายสินค้าตามหมวดหมู่นะครับ ประเภทมือถือ อย่างเงี้ยนะครับ มือถือเนี่ยถือเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มือถือและอุปกรณ์เสริม และอุปกรณ์เสริม อ่า ของมือถือนะ ของอุปกรณ์ อุปกรณ์เสริมของมือถือ อันเนี้ยคุณโดน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเปิดเป็น mall นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของหมวดหมู่ที่ชื่อว่ากล้องและโดรน กล้องและโดรนนะครับ พวก ดี เจ ไอ โดรนแบบเนี้ยนะครับ ก็โดน สามเปอร์เซ็นต์ ทำไมโดนน้อยกว่าชาวบ้าน เพราะว่าพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่วนใหญ่กำไรไม่ได้เยอะนะครับ ไม่เหมือนสินค้าแฟชั่นหรืออาหารนะครับ แล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เสริม อ่ะ คอมนะครับ คอมพิวเตอร์นะ อ่ะ ผมเขียนคอมพิวเตอร์แล้วมีอะไรอีกครับ แล้วก็มีเครื่องเสียง เครื่องเสียง อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน อันสุดท้ายเราเรียกว่าเกมและอุปกรณ์เสริมนะ อ่ะ ประมาณนี้ พวกเนี้ยจะโดน สามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างอื่นน่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้อยู่ในเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลย ถ้าเราขายใน Shopee นะ แล้วเราไม่ได้เปิดเป็น mall ถ้าเราไม่ได้เปิดเป็น mall เราตัดข้อนี้ทิ้ง ถ้าเราไม่เปิดผ่อนชำระ เราตัดข้อนี้ทิ้ง เราจะโดน สองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม ตรงนี้เข้าใจง่ายเนาะ ก้อนแรก แต่ถ้าเกิดคุณแบบซื้อ add on บริการ service ของค่าธรรมเนียมพวกนี้ ค่าธุรกรรมเพิ่ม คุณก็เสียตามนี้ โอเคนะ ถ้าโอเค บอกว่าโอเค เอ้ยผมจะได้ยินไหมเนี่ย <laughs> พิมพ์มาได้นะ ไม่เป็นไรนะ ต่อไปเราจะเรียกว่ามันมีอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าค่าส่งเสริมการขาย ค่าส่งเสริมการขายคืออะไรพี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ตามในคลิปแรกๆที่ผมพาเปิดร้านนะครับ คุณก็จะเริ่มเห็นได้ว่าเจ้าค่าส่งเสริมการขายเนี่ย มันก็คือพวกค่าเข้าร่วมแคมเปญเกี่ยวกับส่งฟรีเมื่อซื้อขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาทที่เป็นประตูสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ คอย cashback ประตูสีส้มๆนะครับ ซึ่งค่าส่งเสริมการขายของ Shopee ตอนนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเราเรียกว่า ค่าเขาเรียกว่า Free Shipping Program นะครับ Free Shipping Program Free Shipping Program ก็คือเป็นป้ายเขียวๆที่ผมกำลังขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ Free Shipping Program เนี่ย Free Shipping เราเรียกว่า Free Shipping เก้าสิบเก้า หรือตัวสั้นๆเราเรียกว่า เอฟ เอส เก้าสิบเก้า นะครับ คือความความดีของ Free Shipping เก้าสิบเก้า ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ลูกค้าซื้อสินค้าแค่ เก้าสิบเก้า บาท และไปเก็บโค้ด เก็บโค้ดในหน้า ส่งฟรี เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาโค้ดนี้มาใช้คู่กับร้านที่อยู่ในโปรแกรมนี้ได้นะครับโดยที่ไอ้เจ้าโปรแกรมนี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนี้เนี่ยจะใช้โค้ดนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าบางประเภทนะครับคนซื้อบางคนเวลาที่เขาจะซื้อของอ่ะคือค่าสินค้าถูกสุดไม่ว่านะบางคนไม่เอาถูกสุดแต่เอาส่งฟรีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นสินค้าประเภทนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องทำใจว่าเอ๊ะมันดีไหมถ้าเกิดเราจะเข้าโปรแกรมส่งฟรีนะครับผมจะบอกว่าโปรแกรมส่งฟรีเนี่ยค่าธรรมเนียมก็ไม่ธรรมดานะครับค่าธรรมเนียมก็ไม่ธรรมดาโปรแกรมส่งฟรีเนี่ยมีการคิดค่าธรรมเนียมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแพงกว่าค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมอีกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าสินค้า ของค่าสินค้ารวมค่าส่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญผมต้องดอกจันไว้เลยนะครับค่าส่งเสริมการขายต้องดอกจันตัวโตๆนะครับ คิด ทุกออเดอร์นะครับคิดทุกออเดอร์ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้โค้ดก็ตาม แม้ว่าลูกค้าจะไม่ใส่โค้ดจะไม่ใส่โค้ดก็โดนนะครับ <laughs> ไม่ใส่โค้ดก็โดนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกอ้าวลูกค้าไม่เห็นใช้โค้ดเลยโค้ดลูกค้าบอกว่าไม่มีให้เก็บเลยโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำใจนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้แยกนะครับว่าคุณจะขายหมวดหมู่สินค้าประเภทไหนโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆต่อชิ้นทุกออเดอร์ เน้นคำว่าต่อชิ้นนะครับแล้วก็จำกัดสูงสุดนะครับสูงสุดเราเรียกว่า max cap ครับ ที่สามร้อยบาทต่อชิ้นนะครับสามร้อยบาทต่อชิ้นแปลว่าอะไรครับพี่สามร้อยบาทต่อชิ้นแปลว่าสมมุติว่าผมขายสินค้านะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะผมขายสินค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นค่าสินค้านะครับผมโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมจะโดนค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่สามร้อยบาทและต่อให้ผมขายสินค้าสมมุติผมขายกระเป๋าหลุยแล้วกันนะครับใบหนึ่ง ห้าหมื่น แต่ผมเข้าฟรีชิปปิ้งเนี่ยผมก็จะเสียแค่สามร้อยบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรู้ไว้นะครับแล้วก็ สองจุดสอง นะครับจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้เรียกว่าโปรแกรมที่ชื่อว่า Coin Cashback นะครับ Coin Cashback เนี่ยเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งซึ่งเราจะเห็นเห็นอยู่ว่าป้ายสีส้มๆแล้วทุกคนก็ชอบลุ้นกันว่าวันอังคารนะครับทุกๆเที่ยงคืนวันอังคารจะมีโค้ด Coin Cashback ให้เราเก็บนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะมีโค้ด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ซึ่งทุกคนชอบมากนะครับผู้ซื้อทุกคนใน Shopee ชอบมากในจุดนี้เช่นสมมุติว่าจะซื้อของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับแล้วเรามีโค้ด สิบเปอร์เซ็นต์ Coin Cashback ซึ่งโดยทั่วๆไปจะไม่มีกำหนดขั้นต่ำด้วยถ้าเขาซื้อเนี่ยเขาก็จะได้คืนไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เขาซื้อแต่โดยทั่วไปก็จะมีกำหนดสูงสุดด้วยนะครับเช่นรับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รับเงินคืนสูงสุดได้แค่ หนึ่งพัน บาทหรือรับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับเงินคืนสูงสุดได้ ห้าร้อย ห้าร้อย คอยเขาเรียกว่ารับเงินคืนเป็นคอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ร้านไหนที่เข้าร่วมก็จะมีกรอบส้มๆนะครับเขียนแถบมุมซ้ายล่างว่าเข้าร่วมแล้วนะใครที่เข้าร่วมเจ้าโปรแกรม Coin Cashback นี้นะครับจะโดนแบ่งนะครับในการคิดค่าธรรมเนียมออกเป็นสองประเภทนะครับเขาแบ่งแยกออกเป็นสองประเภทก็คือประเภทอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อี แอล ทองคำอุปโภคบริโภคนะครับคิด สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดคุณขายสินค้าอื่นๆนะครับเช่นประเภทแฟชั่นนะครับก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Max Cap เหมือนกันนะครับของโครงการนี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทต่อชิ้นแล้วก็เหมือนเดิมครับติดดาวนะครับติดดาวไว้ทั้งสองตัวเลยนะครับว่า แม้ว่าเขาจะใช้โค้ดหรือไม่ใช้โค้ดคุณโดนทุกออเดอร์แปลว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเข้าร่วม นะครับคุณก็จะโดนค่าธรรมเนียมตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันแยกออกจากก้อนแรกนะครับคุณเข้าร่วมก้อนแรกเลือกแบบเหมาเหมาแบบบุฟเฟ่คุณโดน สองเปอร์เซ็นต์ หรือคุณ สองเปอร์เซ็นต์ คือต่ำที่สุดที่คุณจะโดนนะก้อนนี้คุณโดนแน่ๆนะครับแล้วก้อนข้างหลังคุณจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเข้าร่วมคุณก็ต้องดูไว้เลยนะครับอันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณขายอะไรจะเป็นสามหรือห้าแปลว่ารวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าเกือบทุกอย่างนะครับเราเข้าเกือบทุกอย่างเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า Shopee บอกว่าอ่ะไหนๆถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าชั้นดีใช่ไหมครับก็จะเพิ่มเป็น สองจุดสาม ให้ถ้าคุณเข้าร่วมทั้ง เอฟ เอส เก้าสิบเก้า นะครับ Coin Cashback เราเรียกว่า ซี ซี บี คุณเข้าร่วมทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมถ้าคุณเข้าร่วมทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าคุณขาย อี แอล อุปกรณ์นะครับบริโภคทอง อุปกรณ์อุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ทองคำเราคิด หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขายสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์อื่นๆเนี่ยแทนที่จะเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เราลดให้เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าคุณเข้าร่วมทุกอันนะครับโดยที่คุณตัดแบบผ่อนชำระโดยที่คุณตัดแบบไม่ใช่ โอ เอส นะครับ Official Mall คุณก็จะโดน สอง บวก หก ก็เป็น แปด อิเล็กทรอนิกส์ทองคำอุปโภคบริโภค แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณขายสินค้าแฟชั่น beauty หรืออื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เป็นอิเล็กทรอนิกส์และที่ผมระบุเนี่ยคุณก็จะโดน สองบวกเจ็ด เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมเพิ่งเห็นว่าหน้าผมเนี่ยไปบังแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับการที่เราไปนั่งขายในสิ่งเหล่านี้นะแปลว่าการขายใน Shopee เนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นและมันมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นต้นทุนสินค้าของเราแน่นอนซึ่งผมจะบอกว่าต้นทุนสินค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้รวมค่าแรงในการแพ็คของค่ากล่องค่าพัสดุกันกระแทกค่าเอกสารที่คุณอาจจะต้องออกให้ลูกค้าเช่นถ้าคุณเป็นบริษัทคุณอาจจะต้องแบบออกบิลออกใบกำกับภาษีส่งตามย้อนหลังทีหลังเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้รวมในนี้แต่ถือว่าเป็นค่าธุรกรรมเป็นค่าส่งเสริมการขายซึ่งอย่างไรก็ดีคุณก็ต้องเสียตามรูปแบบหรือบริการที่คุณเลือกที่จะใช้จาก Shopee ฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณลองเอาไปคิดดูนะครับลองเอาตัวเลขที่ผมสรุปให้เนี่ยลองไปคิดดูว่าถ้าเราจะตั้งราคาสินค้า เราต้องตั้งเผื่อกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับเราต้องตั้งเผื่อกี่เปอร์เซ็นต์เพราะถ้าเราไม่ตั้งเผื่อเลยเราขายสินค้าแล้วแทบไม่มีกำไรเลยเนี่ยงั้นก็แปลว่าเราอาจจะขายไปแล้วเราก็จะขาดทุนก็ได้ฉะนั้นตรงนี้ลองไปศึกษาดูนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้มันอาจจะดูยาวหน่อยแต่ว่าอยากให้ลองศึกษาดูดีๆดูย้อนแล้วย้อนอีกก็ได้แล้วก็ที่ใต้คลิปเนี่ยผมจะมีแนบลิงก์เป็น ยู อาร์ แอล นะครับของ Shopee ที่ทำสรุปเป็นตารางไว้ให้คุณลองไปอ่านภาษาทางการดูนิดนึงแล้วกันแต่สุดท้ายจะเป็นเหมือนที่ผมสรุปไว้ให้ณวันนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่าช่องนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดติดตาม Subscribe ไปด้วยโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับ Shopee แล้วก็ต้องการที่จะถามแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้ามีคำถามที่เป็นประโยชน์นะครับกับคนหมู่มากเดี๋ยวผมจะหยิบหัวข้อนั้นมาทำคลิปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันผมเจจากเพจเลือดสาดมาร์เก็ตติ้งขอให้คุณได้ผลลัพธ์ ที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณศึกษาอยู่แล้วกันโอเคบ๊ายบายครับ